สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเก็บฉากจบ UFO Ending นะคะ เกม Silent Hill F ค่ะ เงื่อนไขของฉากจบนี้ก็คือเราต้องเล่นจบรอบแรกก่อนนะคะ แล้วเริ่มเกมใหม่เป็น New Game Plus ค่ะ step แรกของเราก็คือเราต้องมาบริเวณนี้ ตอนช่วงที่เริ่มเกมนะคะ เราจะต้องไปฟังเสียงวิทยุค่ะ โดยเสียงวิทยุนั้นจะบอกว่าสะพานมาโกโกวะได้พังทลายลง ฉันขอย้ำอีกครั้ง สะพานมาโกโกวะได้ถูกโจมตีโดยวัตถุแหล่งที่ไม่ทราบที่มาค่ะ และมันพังทลายลงแล้ว เส้นทางตะวันออกที่ออกจากเอบิซึงะโอกะไม่สามารถออกได้อีกต่อไป ฉันขอย้ำอีกครั้ง แล้วก็ step ที่สองนะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ ในคลิปของเราคือก่อนที่เราจะไปบ้านชูค่ะ หรือจะเป็นก่อนที่เราจะไปหารินโกะก็ได้นะคะ ให้เราเข้ามาในบริเวณนี้แล้วก็กดสำรวจโต้ตอบกับโปสเตอร์อันแรกค่ะ step ต่อมานะคะ เราต้องมาบริเวณนี้ขณะที่เราไปตามชูกับรินโกะอยู่นะคะ โปสเตอร์ที่สองจะอยู่ใกล้ๆจุด save บริเวณนี้ค่ะ เราก็กดโต้ตอบโปสเตอร์เหมือนเดิมเลยค่ะ step ต่อมาเป็นโปสเตอร์อันสุดท้ายแล้วนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ มีจักรยานวางอยู่ให้เรากดโต้ตอบกับโปสเตอร์อันที่สามได้เลยค่ะ พอทีนี้เราสำรวจครบสามโปสเตอร์แล้วให้วิ่งตามเรามาตรงนี้เลยค่ะ อย่าลืม save ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเรามาถึงจุดนี้ถ้าเรากดสำรวจอ่าไอเทมชิ้นสุดท้ายนี่ก็คือจบเกมทันทีเลยค่ะ เราจะฆ่าเขาหรือไม่ฆ่าเขาก็ได้นะคะ เรามาสำรวจตรงนี้ได้เลย และเราก็จะได้รับฉากจบ ยู เอฟ โอ ค่ะ